สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับ แนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับก่อนอื่นจะไปก่อนที่จะไปตามแนวทางใหม่เนาะก็มาดูผลออกนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็มาดูกันนะครับ วันนี้ลาวทีวีก็ผลออก ครับออกสามหนึ่งสอง ศูนย์สาม ผลออก ก็ถือว่าเข้าสองวิ่งลูดนะครับ เข้าที่สองวิ่งลูด ส่วนตัวเจาะเจาะไม่เข้าเนาะก็เจาะสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับออกหนึ่งสองนะครับ กลับมาตาม ดูผลออกนะครับลาว HD นะครับ ลาว HD ผลออกนะครับ สองเก้าเจ็ด สามหก ผลออกออกที่เลขสองวิ่งลูดนะครับ ส่วน HD ก็เข้าที่สามตัวเน้นนะครับเข้าที่สามวิ่งลูด ครับ ให้สามสองสามสี่สามแปดนะครับออกสามหก มีออกหนึ่งสอง ครับ ออกสามหก ก็เข้าสองวิ่งโลดเข้าสามวิ่งโลดนะครับ HD ที วีเข้าสองขอไปครับ HD เข้าสาม กลับไปกันต่อที่แนวทางลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ ผลออก หนึ่งหกเจ็ด สามหก ออกออกไปครับหนึ่งหกเจ็ดเก้าสอง หนึ่งหกเจ็ดเก้าสองนะครับ ซึ่งหกงวดที่แล้ว วันที่ยี่สิบมันออกหนึ่งออกหกหนึ่งหกเนาะเห็นไหมครับเอาตัวเก่ามาสองตัวเลยนะครับหนึ่งกับหก นะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ให้วิ่งโลดที่เก้ากับแปดเนาะเข้าที่เก้า เก้าสอง เข้าเก้าวิ่งรูดนะครับ ก็ถือว่าแนวทางลาวทีวีลาว hd แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ก็เข้าตัวเน้นทั้งหมดนะครับ ก็เน้นวิ่งรูดนะครับ กลับมาตามกันต่อเนาะในวันที่ ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสอง เดือนแปด พุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ก็มาดูลาวทีวีกันเลยเนาะก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับก็ผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าไม่มีใครทราบนะครับว่าผลจะออก เลขอะไรนะครับฉะนั้นการนำแนวทางหรือเสนอแนวทางลงไปนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ครับเรามาดูนะครับ แนวทางลาวทีวีกันเลยเนาะนะครับ ลาวทีวีวันนี้ผมให้เด่นที่หนึ่งกับเก้านะครับ หนึ่งกับเก้าก็วันนี้ก็ จับให้แค่สามชุดนะครับ หรือใครจะจับเพิ่มเติมก็ได้ ถ้าจับเพิ่มเติมก็จับตัวประกบนะครับ ผมเน้นในที่เก้านะครับ จะเป็นเก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ส่วนสามตัวก็จับให้สองชุดนะครับ จับให้ที่สามแปดแปด แล้วก็สามเก้าแปด สำหรับแนวทางลาวทีวี ตัวเน้นให้เน้นให้ที่เก้า เน้นให้ที่เก้า เล่นเก้าก็ให้ระวังหกนะครับ ระวังหก ส่วนสามตัวผมก็จับให้ตัวนี้นะครับ เนาะ ก็ได้สามชุดนะครับก็ไม่ต้องเล่นเยอะเนาะสามชุด กลับไปกันต่อที่ ลาว hd ขอไปเรื่องเขียนผิด ลาว hd ครับ ลาว hd นะครับให้เด่นที่แปดกับสาม ตัวนี้ผมจับผิดเนาะ จะเป็นสามหกแปด ใช่สามแปดแปด สามหกแปดกับสามเก้าแปดนะครับ ส่วน hd ผมเน้นในที่แปดนะครับ จับไปที่แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ครับ hd ระวังเบิ้ลแปดแปดนะครับ ติดให้นะครับระวังเบิ้ลแปดแปด ส่วนสามตัวผมจับให้ที่สามแปดแปด แล้วก็ห้าสามแปด เน้นในตัวนี้นะครับ แปดสามกับแปดสี่ ก็ระวังเบิ้ลแปดแปดนะครับ ครับก็ไปกันต่อครับแนวทางลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ ให้เด่นที่ห้ากับสาม ก็จับให้ สามชุดนะครับ ห้าสอง ห้าแปด แล้วก็สามแปด ก็ระวัง เลขเด่นมาด้วยกันนะครับห้าสาม ตัวนี้ก็เพิ่มเป็นหนึ่งเก้าตัวหนึ่ง เนาะเพิ่มหนึ่งเก้า จะได้สี่ชุดนะครับ ตอนแรกก็จะจับไปสามนะครับเพราะมันมีเลขกันด้วยมันก็เป็นสี่ชุดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับก็ตามนี้เนาะ สองแปดห้า สองห้าแปด แล้วก็หกห้าแปด ก็ระวังเบิ้ลแปดแปดนะครับ สองตัวนี้ชอบมาด้วยกัน สลับกัน ตัวที่เน้นในเน้นในที่ห้านะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับ กับใครที่รับแนวทางก็เก็บแนวทางเอาไว้นะครับ กับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ ยี่สิบสอง ครับยี่สิบสอง เดือนแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ